Breakfast Granola นะคะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราทานกันบ่อยๆ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าทำง่ายมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นจาก Rolled Oats นะคะ ให้ลองมองหาสิ่งที่เรียกว่า Old Fashion นะ Rolled Oats ประมาณ 4 ถ้วยค่ะ ใช้ Coconut Flakes หรือว่าเกล็ดมะพร้าวนะคะ ถ้าใครชอบหวานหน่อยก็ใช้แบบที่เขาเพิ่มความหวานมาแล้ว แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานมากนะคะ ก็ใช้เกล็ดมะพร้าวแบบที่ยังไม่ได้ปรุงรสเนาะ ประมาณ 2 ถ้วยค่ะ แล้วก็ใช้ถั่วอัลมอนด์สไลซ์ 2 ถ้วย ทีนี้ผสมน้ำมันมะพร้าว แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่มีใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้เหมือนกันค่ะ แบบที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น แล้วก็ทนความร้อนได้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ใช้น้ำมันมะพร้าวประมาณ 3/4 ถ้วยค่ะ แล้วก็ใช้น้ำผึ้งประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ถ้าใครชอบหวานหน่อย ก็สามารถที่จะใส่น้ำตาลทรายหรือว่าเพิ่มน้ำผึ้งก็ได้เนาะ แล้วเราก็แผ่ทุกอย่างให้เป็น layer อยู่ในถาดอบนะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปในเตาอบที่ความร้อน 150 องศาเซลเซียสค่ะ ใช้เวลาประมาณ 40-45 นาที แต่ เพื่อให้สีสวยเท่ากันนะคะ ทุกๆประมาณ 8-10 นาทีค่ะ คลุกทุกอย่างเอาด้านข้างใต้ขึ้นมาไว้ข้างบนนิดนึงนะคะ จ๋าเปลี่ยนถาดทันที ถ้าเราทิ้งไว้ในถาดที่มันยังร้อนอยู่อะค่ะ มันก็จะมี carry over cooking ทันทีที่มันโดนความเย็น granola จะเริ่มกรอบขึ้นค่ะ รอให้แห้งแล้วก็รอให้เย็นลงมาประมาณ 5-10 นาที แล้วหลังจากนั้นถึงได้ผสมพวกผลไม้แห้งกับรสชาติต่างๆ ที่เราเตรียมไว้นะคะ